เช็คข้อมูลด่วน รถไฟฟ้าสายสีชมพูมีการปรับเปลี่ยนการให้บริการชั่วคราวในช่วงสถานีศูนย์ราชการแยกปากเกร็ดเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบรางจ่ายไฟฟ้าซึ่งส่งผลกระทบต่อการเดินรถในช่วงเวลานี้ เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2568 โครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู https://www.facebook.com/mrtpinkline ได้กลับมาเปิดให้บริการตามปกติแต่ยังคงมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการเดินรถไฟฟ้าในบางช่วงเวลาโดยเฉพาะระหว่างสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี PK01 ถึงสถานีแยกปากเกร็ด PK06 ซึ่งเป็นการดำเนินการชั่วคราวที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ระบบรางจ่ายไฟฟ้าขัดข้องในช่วงค่ำของวันที่ 13 กันยายน 2568 บริษัทนอร์เทิร์นบางกอกโมโนเรลจำกัด NBM ซึ่งเป็นผู้รับสัมปทานโครงการนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเดินรถไฟฟ้าเพื่อให้บริการผู้โดยสารอย่างต่อเนื่อง โดยผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปยังสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี PK01 และสถานีมีนบุรี PK30 จะต้องทำการเปลี่ยนขบวนรถไฟฟ้าที่สถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ PK13 ซึ่งมีขบวนรถไฟฟ้าให้บริการทุก 15 นาทีและต้องเปลี่ยนขบวนรถอีกครั้งที่สถานีแยกปากเกร็ด PK06 โดยมีขบวนรถไฟฟ้าให้บริการทุก 20 นาที นอกจากนี้ระหว่างสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี PK01 ถึงสถานีแยกปากเกร็ด PK06 จะมีการปิดให้บริการในเวลา 22 นาฬิกาเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่น เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารที่เดินทางระหว่างสถานีทั้งสองแห่งทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ขสมก.ได้จัดรถ Shuttle Bus ให้บริการตั้งแต่เวลา 6-1 นาฬิกาโดยมีรถบริการจำนวน 4 คันและจะออกทุกๆ 15 นาทีโดยไม่คิดค่าโดยสาร สำหรับผู้โดยสารที่มีแพ็กเกจเที่ยวเดินทางและได้รับผลกระทบจากการปรับเปลี่ยนการให้บริการในครั้งนี้ขณะนี้ทางบริษัทกำลังหารือแนวทางการชดเชยและจะแจ้งให้ทราบในโอกาสถัดไป หากต้องการติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินรถไฟฟ้าสายสีชมพูสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์รถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู MRT Pink Line Call Center โทรศัพท์ 02-617-6111 หรือผ่านทาง LINE Official Pink Thai Line และ Facebook Page MRT Pink Line นอกจากนี้ยังสามารถเช็คสถานการณ์เดินรถได้ที่แอปพลิเคชัน The Ski Trans อ่านข่าวเพิ่มเติมได้ที่ เช็คด่วนรถไฟฟ้าสายสีชมพูหยุดให้บริการชั่วคราวสถานีศูนย์ราชการกรมชล https://www.thebangkokinsight.com/news/business/1550345/ ชัชชาติเร่งสรุปจ่ายหนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียวภายใน 30 วันหลังดอกเบี้ยบาน https://www.thebangkokinsight.com/news/business/1550001/ ชัชชาติเตรียมจ่ายหนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียว 1.4 หมื่นล้านภายในสิ้นปีนี้ https://www.thebangkokinsight.com/news/business/economic/1416391/ ติดตามเราได้ที่ เว็บไซต์ https://www.thebangkokinsight.com/ Facebook https://www.facebook.com/thebangkokinsight Twitter https://twitter.com/bangkokinsight Instagram https://www.instagram.com/thebangkokinsight/ YouTube https://www.youtube.com/channel/usmvm 5 2xg อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนการให้บริการนี้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ คุณคิดว่าการจัดการในครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารมากน้อยแค่ไหน หรือมีแนวทางไหนที่คุณคิดว่าน่าจะดีกว่านี้ มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเถอะ